นะครับ วันนี้นะครับ อนุโมทนาสาธุร่วมกันนะครับ วันนี้ได้ตักบาตรเช้าแล้วนะครับ ก็ได้เอาปลามาปล่อยนะครับ ใครเห็นแล้วก็ <coughs> ให้มีส่วนบุญร่วมกันนะครับ อนุโมทนาสาธุร่วมกันครับ ครับผม วันนี้เอาปลามาปล่อยนะครับ ที่ลำห้วยนะครับผม พอดีซื้อปลาหน้าเขียงมานะครับ พอดีก็เลยได้เอามาปล่อย ใครเห็นก็อนุโมทนาสาธุร่วมกันนะครับผม ครับ <coughs> สาธุนะครับ สาธุครับ สาธุ อนุโมทนาสาธุร่วมกันนะครับผม ครับ สวัสดีครับ